เรากำลังจะไปขึ้นเรือ ไปดำน้ำกันนะคะ ที่ท่าเรือวานิชบรรยากาศที่ท่าเรือวานิชนี่นะคะ เกาะที่เราจะไปก็มีเกาะไข่ เกาะไข่แล้วเกาะอะไรมั่งไม่รู้ <laughs> อ่า มีหลายเกาะนะคะ นี่เป็นแผนที่เกาะ แผนที่เกาะนะ เป็นทะเลอันดามันนะ ที่เราจะไป
อ่านี่นางแบบของผม ตรงนี้จะมีสายอยู่ข้างหลังนะครับวาดผ่านขาขึ้นมา เกี่ยวกับล็อกนะครับ เกี่ยวกับล็อก มันจะช่วยพยุงตัว เมื่อเราลอยอยู่ในทะเล โอเคนะ ถ้ามีปัญหาอ่ะคุณพี่ครับหน้ามาเลยครับผม จับมืออย่างนี้ จับอย่างนี้ครับ อ่าแค่นี้ครับแล้วเงยหน้าขึ้น สบาย แค่นั้นครับ จบแล้วครับ ปลอดภัยแล้วนะครับ อย่าให้แน่นจนเกินไป อย่าวิตกกับน้ำถ้ารู้สึกหายใจไม่ออก เงยหน้าขึ้นมา โอเคนะครับ ถ้ารู้สึกว่าหายใจไม่ออก เงยหน้าขึ้นมา อย่าก้มหน้าลงไป โอเคนะ เพราะว่านั่นคืออาการหลงน้ำนะครับนะ กรณีที่ใช้นะครับ แว่นตาไม่เป็นเนาะ แค่กั้นหายใจนะครับ แล้วก้มลงไปในน้ำนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วเมื่อรู้สึกว่าจะหมดลมหายใจค่อยเงยหน้าขึ้นมาแค่นั้นเอง สบายๆ เดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำก่อนนะครับ ไปวอร์มร่างกายก่อนนะครับ เล่นน้ำเสร็จแล้วปุ๊บแล้วค่อยไปดำน้ำกัน โอเค ขอบคุณครับ
<laughs> บรรยากาศในเรือค่ะ เราจะไปเกาะไข่กันนะคะ บ๊ายบาย ไปเกาะไข่กันนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศดำน้ำกันนะคะ
เยี่ยมเลยครับ
เอามาครับหนู หนูจะเอามือถือ หนูใส่ตัวยัง
ใส่แล้วอ่ะแต่
ไม่คือ
บรรยากาศ มองจากเรือนะคะ เรากำลังเดินทางไปขึ้นเกาะไข่ในข้างหน้านะคะ ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ